คุณบุ๋มครับ อันนี้กางเกงหลวมไปหรือเปล่าครับเนี่ย
มันจะหลุดอยู่แล้วค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมมีเข็มขัดมาให้นะฮะ
โอ้แพงไหมอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นหลุยติ่งต้องนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนหนามหลวง
มันจะได้ไม่แน่นเอ้ยมันมันจะได้ไม่หลุด
เดี๋ยวเหมือนหนามหลวง
แกะเอาไม่ทัน
อ่ะอันนี้ดีขึ้นไหมฮะ มีกรรไกรมาตัดไหม
อันนี้น้องไปเอาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องเขาไปหาข้างใน
เข็มขัดก็ไม่มีนะเราก็ต้องใช้อย่างนี้นะ โอเคไหมฮะอย่างนี้ พอได้ไหมฮะ
เออเออเออดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อขอบคุณหรือยังครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เออถ้าเราไม่ได้เรานี่นายไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
ขอบคุณมากครับกำลังกดสติ๊กเกอร์นี่อยู่
โอเคครับ
จะได้ส่วนลดสิบสตางค์
โอ้ เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะติดเข็มขัดมาให้นะฮะ
รบกวนหาให้หน่อย